ผมไม่อยากให้ลูกค้าพลาดคันนี้ไปเลย ถ้าลูกค้ากำลังมองหารถอีโคคาร์ไว้ใช้งาน เพราะรถเล็กๆแบบนี้ระบบความปลอดภัยมันต้องได้นะ อย่างคันนี้นะครับ ที่ไม่อยากให้พลาดไปเพราะว่าได้แอร์แบ็กมาถึง สี่ ลูกด้วยกันนะ ด้านหน้านี่ สอง ลูกนะครับ เสา A อีก สอง ลูกแบบนี้ แล้วด้านหลังก็มีอีก สอง ลูกนะครับ เท่ากับ หก ลูก ดูระบบความปลอดภัยเขาอย่างคุ้มแล้ว นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ออปชันเขากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัว กระจกไฟฟ้าได้มา สี่ บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับ push start กุญแจครบ สอง ดอกแบบนี้ แล้วคอนโซลเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เนียนกิ๊ก เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลดูแลศูนย์ตลอด ตรงกลางนี้เซรามิกสีดำ built-in มาเป็นจอ สอง ดินนะครับ แสดงผลเป็นสีฟ้า ยู เอส บี เอ ยู เอ ยู เอ็กซ์ จัดให้เต็มระบบแบบนี้ช่องแอร์สมบงสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีชำรุด แอร์แสดงผลเป็นแบบดิจิตอลใช้งานง่ายแบบนี้นะ ปรับอุณหภูมิมันด้วยนะครับ แล้วดูเบาะผ้าเดิมจากโรงงานทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ที่สำคัญได้แบบเกียร์ออโต้มาด้วย แบบขั้นบันไดนะครับ มี shift lock สามารถจอดแปะได้ดูซิเลยตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่อง เบาะแถวสองก็อเนกประสงค์ด้วยนะครับ สามารถปรับพับได้ และส่วนที่ภายนอกนะครับ คันนี้ได้สีส้มตรงรุ่นโตโยต้ามาเลย สีไม่เคยทำสักชิ้นเลยนะครับ เวลาเดินทางค่ำคืน ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ มี daylight ตัดหนอกมาให้คู่หนึ่ง ดูราคา ปีสิบแปดนะ ราคาจริงๆแล้ว สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ผมลดให้ สองหมื่น แล้วกัน อยากให้ลูกค้าได้รถเล็กๆ มีคุณภาพแบบคับแก้วอย่างนี้ไปใช้นะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานด้วย ยางอีโคเปียใหม่ๆ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว กันสาดสี่บาน มือเปิดโครเมียมระบบห้ามเบรกด้านมาดิคู่หน้าข้างหลังเป็นดำนะครับ ฝาท้ายอยู่ครบหมดนะ สปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สาม ปัดฝนหลัง มีกล้องมองหลังด้วยไหมบินให้เรียบร้อย เซ็นเซอร์ให้ด้วย รถเล็กที่แบบออปชั่นดีๆแบบนี้หายาก มาดูด้านหลังอุปกรณ์ครบหมดนะครับ ทั้งถาดรอง ตะคงตะข่าย อุปกรณ์สวงสวิตอยู่ครบหมดนะ เป็นตัวเป่าลมแล้วครับ น็อตฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีถอดด้วย และส่วนที่ห้องเครื่องนะครับ ให้ดูกันแบบอย่างนี้ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอด เบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิท มกอยู่ครบนะครับ เป็นเครื่องอีโคคาร์ที่แบบสี่สูบเรียงวางขวางกำลังไม่ต้องกลัว แรงแน่นอนแบตเตอรี่ จี เอส ระบบเบรก เอ บี เอส ผ่อน เจ็ดพัน สามแสนสองหมื่นเก้าพัน